พี่อุตส่าห์เหนื่อยยากลำบากกาย แต่ก็หาสมควร หาไม่ได้สมในความปรารถนา ฉันตัดสินใจเสร็จแล้วว่าจะไม่ขออยู่ต่อไป สู้ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ขืนอยู่ที่นี่คงช้ำใจตายเสียแน่ ประภาวดี แม่ช่วยหนังสือนี้ไปถวายด้วยเถิด ส่งหนังสือให้แล้ว ศรีสุวรรณก็ทำระทดระทวยกาย เหมือนจะตายจริงๆ เจ้าสามพราหมณ์ ก็ทอดถอนใจใหญ่ ประภาวดีไม่รู้เรื่อง นึกว่าจริง ก็ สงสารเจ้าโมลาน้ำตาไหลพราก จะถามเนื้อความอันใด หรือก็ไม่มีโอกาส แต่จำต้องถอนใจใหญ่ ลาเข้าวัง พอมาถึงวังก็ถวายหนังสือแล้วก็เล่าความ ถวายทั้งหมด พระธิดาฟัง พระทัยหายวาบ ไม่ทราบหนังสือนั้น มีข้อความอย่างไร จึงคลี่ออกอ่าน ในสารา ว่าพระองค์ทรงสวัสดิ์ ขอเสี่ยงสัตว์สุภลักษณ์เป็นอักษร ให้ดวงเนตร เกศลาพงางอน ด้วยอาวรณ์หวังสวัสด ไม่ขาดวัน เมื่ออยู่สวน ครวญถึงคนึงน้อง แม้จะรองชลนา ก็ว่าขัน คราวสะเดาะ เคาะพบประสบกัน กับเมื่อวันสงคราม เป็นสามครั้ง เมื่อขันกับ ทัพ รับนุชสุดสวาท ใจจะขาดคิดหมายไม่วายหวัง ถึงจะอยู่นอก แต่น้ำใจอยู่ในวัง จะนอนนั่ง ในอารมณ์ ให้กลมกลอม โออนาถวาสนาพี่หาไม่ จึงไม่ได้ชิดเชื้อ ไม่เนื้อหอม เหมือนมดแดงแขวงมะม่วง มะม่วงงอม เที่ยวไต่ตอม เต็มอยู่ไม่รู้รส พี่รักเจ้าเอาชีวาเข้ามาแลก ช่วยลบแขกแตกทัพกลับไปหมด มาอยู่วังตั้งเดือน ดูเหมือนมด ละอายใจ อดสูกะไรเลย เมื่อเสร็จศึกนึกจะสมอารมณ์มาตร พระปิตุราชรู้แจ้งก็แกล้งเฉย จะลอยเคราะห์เพราะบุญไม่คุ้นเคย ขอลาเลย ล่วงสวรรค์คันไหล จะขืนอยู่สู้โศก ก็สุดปล้ำ เมื่อทรวงช้ำ เช่นเขาเชือด ให้เลือดไหล เหลือกำลัง จะประทังหรือไทยไป พี่จำใจ ไกลกอยสวาทในชาตินี้ เมื่อชาติหน้า อย่าให้แคล้วกับแก้วเนตร ให้กอดเกศลาชมผสมสี เป็นมนุษย์พุทธาวาสุกี ขอให้พี่พิศวาสทุกชาติไป พออ่านจบ พระธิดาก็ตระหนัก ตกประมา อนิจจาพระรูปทองของน้องเอ๋ย ที่คับแค้นแสนเข็ญ พระก็ไม่เห็นพระทัยเลย นี่กลับมาว่าเฉือนเฉยไม่ปราณี กรรมเอ๋ยกรรมอะไรของเราอย่างนี้ มีคู่กับเขาทั้งทีก็จะหนีไปซะแล้ว ไหนว่าจะทุกข์ระทมตรมใจ สวงเท่านี้ จะรับได้หรือ พระจะจากน้อง จริงๆหรือลองใจ โธ่ยิ่งคิดขึ้นมาน้ำตาจะไหล จะตายให้พ้นฐาน ในชาติหน้า ก็จะได้ครองกัน ทุก ข้อคำ ร่ำว่าน่าสมเพชยิ่งนัก มิใช่ว่าพระ จะมาห้อยคอน้อง น้องก็จะคอยอยู่เหมือนกันโธ่บุญของเรามันช่างน้อยเหลือเกิน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์หนัก ความเป็นทุกข์นี่ทำให้พระธิดา สะอื้นอ่อน คอพับหลับแน่นิ่งไปเลย พอพี่เลี้ยงเห็นพระธิดาล้มพับปีกอย่างนั้น ก็เข้าประคอง ร้องกรีดกันด้วยความตกใจ ว่าพระธิดาสิ้นพระชน สี่พระพี่เลี้ยงก็ระทมทับเป็นลมไปหมด ฝ่าย แสนสาว ชาวแม่แล เห็นข้า ก็ต่างร้องกันเซ็งแซ่ บ้างก็ตีอกจกหัวสงสารพระธิดา บ้างก็รีบไปทูลท้าวทศวงศ์กับพระมเหสี ท้าวทศวงศ์ได้ยินก็ตกพระทัยละล้าละลัง รีบเก้กังมายังปราสาทพระธิดา และเห็นสลบสลายแน่นิ่งไม่ติงกายอย่างนั้น ก็ยิ่งตกพระทัยใหญ่ พระมารดาก็ช้อนเกศลูกขึ้นตัก และกันแสงให้ ท้าวทศวงศ์ก็เรียกหมอให้ลั่นไปหมด พวกหมอมาก็พากันรับสั่งว่าเร็ว อย่าช้า ถวายโอสถเดี๋ยวนี้ถ้าลูกข้าเป็นอะไรไป พวกแกไม่พ้นผิดแน่ๆหมอได้ฟังก็ตัวสั่นงันงก รีบถวายพระโอสถให้ทันที ครู่ใหญ่ พระบุตรีพระพี่เลี้ยง ค่อยฟื้นคืนสติขึ้นมา เอเป็นโรครักเนี่ยมันหนักยิ่งกว่า มันมีพิษ รุนแรงซะด้วย อุตส่าห์ฝืนนั่ง ประคองกาย ทั้งหิวโหยก็ไม่ได้บรรทม ดูสิ มันเตโชธาตุ ยิ่งหย่อน ยิ่งสวิงสวายหนักขึ้น พระเนตรก็พรั่งพรายให้คลับคล้ายเหมือนฝัน ว่าศรีสุวรรณกับสามพราหมณ์ หนีกันอยู่ท่าเดียว ยิ่งแสนสลด ลันทดใจ กลับสลบลงไปอีก ตายแล้วว่ากู ท้าวทศวงศ์ร้องให้ลั่น หมอเร็วๆมาช่วยกันแก้ไขนี่มันยังไงกันโธ่ พระลูกรักของพ่อ เกศลาเกศลา เกศลา ทั้งท้าวทศวงศ์และพระมเหสี เรียกลูกน้อยสักร้อยครั้ง ก็ไม่เห็นแล้ว พระเกศลา จะขานรับ พระมเหสีก็กันแสงให้ โธ่โหขวัญอ่อน ของแม่ ไม่ฟื้นขึ้นมานั่งบ้างเลย มดหมอก็สุดฝีมือแล้วนะ แม่แก้วเกศลาของแม่ จะมีอันเป็นไปอย่างนี้หรือ ท้าวทศวงศ์หมดปัญญา คลางฮือฮือ พอนึกได้ก็ตะโกนลั่นเฮ้ยเร็วๆเข้า ไอ้พวกนี้ไปตามเจ้าพราหมณ์มาเดี๋ยวนี้ พอได้ยินว่า ศรีสุวรรณก็ตกใจ นึกว่าพระธิดาตายไปแล้ว จึง รีบวิ่ง ไปจุดสามพราหมณ์ไว้ไม่รอช้า พอขึ้นปรางทอง มองเมียงอยู่ไม่กล้าเข้าไป ท้าวทศวงศ์เห็นเข้า ก็เรียก ให้เข้ามาพลางก็บอกว่า เร็วก็เถอะลูกฉันเป็นอะไร แก้แล้วไม่ฟื้น ฟื้นแล้วก็สลบลงไปอีก แต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ นี่ทั้งตัวก็ ยังคงจะเป็นจะตายก็ช่วยดูทีละพ่อ ศรีสุวรรณก็อยากจะเข้าไปใกล้พระธิดาเต็มทน จึงทูลว่าน่ากลัวจะต้อง เทวดาราหูซะเป็นแน่ และคอยแก้ ให้หายมาหลายหนแล้ว ขอให้ข้าดูพระธิดาหน่อย ท้าวทศวงศ์ ก็จึงให้ไขพระวิสูตร พอลูดม่านและเห็นพระธิดา พระพักหมองคล้ำ ศรีสุวรรณเห็นเข้า ก็ทรงพระกันแสง โอ้ อนิจจา เสียแรง พี่รักพี่ใคร่ใครจะเหมือน สู้สาพยายามมาสามเดือน ท้าวทศวงศ์และพระมเหสีก็พลอยสงสาร ไม่ว่าอะไรก็ทำเมินไปซะ บรรดาสาว แก่ ชาแม่นางก็พากันประหลาดใจ ทำไมเจ้าพราหมณ์น้อย มาร้องไห้ด้วยเรื่องอันใด ศรีสุวรรณ พยายามอัดอั้นกลั้นน้ำตา แข็งพระทัยขอน้ำอบมาแล้วก็ภาวนา ส่งไป ตามจน ขอเทวดาชั้นฟ้าที่เหาะได้ หรืออยู่บนดินบนฟ้าลุกเทวดาทั้งหลายแหล่ ทั้งปู่เจ้าเขาเขียวหลวงข้าขอนิมนต์มาช่วยข้าด้วยเถิด หากว่าแม่เกศลา กับข้าเคยเป็นคู่กันมาแล้ว ขอให้ น้ำอบในขันทองนี้ จึงเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ของพระอินทร์เถิด อธิษฐานแล้วศรีสุวรรณก็ลงนั่งข้างเตียง เอาน้ำอบมาพรมไปตามเรื่อง แล้วก็พัดมาวีลม เดชะ สัจจะอธิษฐาน บันดาลให้พระธิดาค่อยๆพลิก ฟื้นตื่นขึ้นมา พอเห็นพราหมณ์น้อยมานั่งข้างเตียงก็ยินดี อัญชลีแล้วหลบพระพักตร์ ท้าวทศวงศ์พระมเหสีเห็นเช่นนั้นตรงเข้าไปประคอง เจ้าพราหมณ์น้อยก็ถอยออกมา สองกษัตริย์ก็บอกว่าเออไม่ตายแล้วลูกเอ้ย ไม่เป็นไร และนี่หนูเป็นอะไร ทำไมตัวสั่นหนูอย่างนี้ บอกแม่สิ แม่จะได้ช่วยแก้ไขให้ พอได้เห็น คู่เข้า ทำให้พระทัยดีมากขึ้น พระธิดาก็ทูลว่า ลูกเป็นอะไรไม่ทราบเพคะ เพียงแต่มัน มืดมิด ตะลึงหลงไปเท่านั้น หากพ่อมารดาไม่มาช่วย ก็คงจะตายไปแล้ว ไม่ใช่พ่อแม่ช่วยหรอกลูก น้ำมนต์ของเจ้าพราหมณ์ก็ตั้งหาก ถึงจะทำให้เจ้าหาย นอนซะเถอะ อย่าให้ลูก นั่งให้มาก เออลูกรัก แม่พี่เลี้ยงทั้งสี่ ช่วยดูแลให้ดีอย่าให้เป็นอะไรนะ เมื่อสั่งเสียพระพี่เลี้ยงแล้ว ท้าวทศวงศ์ก็ถามศรีสุวรรณว่า อันโรคของเกศลาครั้งนี้ ดวงใจของพ่อพราหมณ์ คิดว่า จะหายหรือไม่ อันไข้พระธิดานั้น เห็นจะช้าหาย เพราะมีโรคร้าย รวนเล ลำเพลำพัด ผสมเดิมอยู่ ขอให้พวกหมอเข้าช่วยด้วย จะได้แก้ไขได้ สำหรับหม่อมฉันนั้น จะขออยู่ค้างที่นี่ ช่วยกันไว้อีกแรงหนึ่ง หากที่นี่เกิดมี อันเป็นไปแล้ว เดี๋ยวมันจะแก้ไขไม่ทัน อาการมันจะหนักขึ้น ศรีสุวรรณ ทูลอย่างนั้น หม่อมฉัน ก็จะขอลงยัน ไว้ทุกบานประตู จะสวดองค์การกันอันตรายให้ด้วย พอได้ฟังเช่นนั้นท้าวทศวงศ์ก็รู้ว่า ศรีสุวรรณจะมาไม้ไหน ที่แท้ก็อยากจะ อยู่ดูพระธิดานั่นเอง เดิมทีก็ หวังไม่ให้เขาอยู่หรอก เดี๋ยวนี้เขากลับมารักษาอีก ทางนี้ก็สุดแล้วแต่ ผลบุญผลกรรมของลูกน้อยนั่นเอง แล้วก็จึงแกล้งตัดว่า เออ เอ็นดูเราด้วย ช่วยแก้ไขด้วยเถอะ ท้าวทศวงศ์ตัดแล้วก็ ให้ลาว ชาวที่ จัดที่ให้เจ้าพราหมณ์หลับนอน แล้วก็มี บัญชาเจ้าพราหมณ์ทั้งสี่ มาช่วยอยู่ดูแลรักษาพระธิดาจนกว่าจะหาย ฝ่ายชาวที่ ทอดกี่กู่ ผู้ให้เจ้าพราหมณ์นอน ก็อยู่อย่างสบาย ตรงที่มุกขวาง แล้วก็ฉากกั้นเทตรงช่องหน้าต่าง ฝ่ายที่พระธิดาก็ทรงสายญาติอยู่ ประกอบด้วยความทุกข์มากมาย ทั้งไข้จริงไข้ใจ ก็ทำให้ปวดเสียนเวียนเกล้าจนอาเจียน หมอจะประกอบยาให้ตั้งหลายขนาน ยังไม่บรรทมเบาบาง อาการก็ยัง ขื่นขมอยู่ สี่พระพี่เลี้ยงก็เคียงข้างไม่ห่างไกล ค่อยปลอบประโลม มิให้ทุกโศกเกินไป พอได้สติก็ กระซิบถามถึงเจ้าพราหมณ์น้อย หน่อไทยไปหรือยังเจ้าพี่ ยังเราจะพะน้อง พระองค์ยังอยู่รักษาพยาบาล เขาจะจัดที่ให้นอนหน้ามุก ร่วมกับปราสาทราชฐานทีเดียว เมื่อตอนแรกพอรู้ว่าพระน้องไม่สบาย ก็รีบ มาลนลาน พอมาถึงก็ร้องไห้อยู่ต่อหน้าคน โถทูลหัวของน้อง พระธิดาตื้นตันใจอยู่ ศรีสุวรรณคอยฟังอาการของเกศลาอยู่ แล้วก็คอยเรียก พนักงาน ชาวที่มาไต่ถามถึงอาการอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งค่ำ ความอยากที่เห็นหน้า ทำให้ศรีสุวรรณทนไม่ได้ จึงลุกขึ้นแก้กังและก็แกล้งว่า ไม่ได้การละ ต้องทำพิธีกันซะหน่อย ว่าแล้วก็ไม่ต้องรอถามใคร ถือใบตาลกระบองเพชร เดินอาดอาดไปที่ บรรจถร ของพระธิดา พระพี่เลี้ยงก็เชิญให้นั่ง มองดูพระพักตร์พระธิดาก็เห็นหมองคล้ำเศร้าสร้อย ก็ยิ่งสงสาร เผลอก็เอามือลูบไล้ไป พระธิดาสะดุ้งตื่น พอชำเลืองขึ้น ก็เห็นศรีสุวรรณนั่งอยู่เคียงข้าง พี่ทุกข์ร้อน ก็จะ ค่อยบรรเทาเบาบางลง อุตส่าห์ทรง องค์ขยับอภิวาทและทูลว่า จงโปรดเกล้าเถิดน้อง มันหนาวเหน็บเจ็บปวดเหลือเกิน เพราะความรักหลงขวัญตา พี่จะอยู่รักษาน้อง ค่อยสบายหายป่วยแล้ว พี่จึงจะลาเจ้าไป น้องไม่สบาย พี่ก็ไม่สบายไปด้วย ถ้าน้องตาย พี่ก็จะขอตายตาม อันความรักของพี่นั้น แม้สองกษัตริย์ก็ทรงทราบสิ้น แม่ก็อย่าได้หม่นหมองไปเลย จงอุตส่าห์รักษาตัว อุตส่าห์เสวยพระกยาหารให้หายเร็วๆ พระธิดารับคำแต่เบาๆ ศรีสุวรรณก็นั่งเฝ้าคอยระวังระไว สองกษัตริย์สุจริต สนิทสนม ไม่เลียงสาหน้าชมกันยิ่งนัก ครู่หนึ่งพระธิดาก็บรรทมหลับไป พวกโขลนจ่าสังเกตเห็นสองกษัตริย์สนิทสนมกันอย่างนั้น ก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงดี นี่ถ้ามีใครมาเห็นเข้าคงไม่เป็นการแน่ อีกอย่างเจ้าพราหมณ์น้อย เข้าอยู่ในห้องเคียงประคองพระธิดา สนิทชิดเชื้อกันอย่างนี้ ก็จะมีนานแล้วกระมัง บ้างก็ว่า จะทรงทราบถึงพระทรงเดช พวกเราก็จะพากันแย่ บางคนก็บอกว่าทั้งสองเขาน่าชื่นชมกันดี เราจะผิดกันด้วยเรื่องอะไรกันวะ